ขณะนี้ก็ อยู่ บริเวณ ภายในโรงเรียนบ้านหิรัตวังตอนะครับ สภาพ บรรยากาศก็ดูเงียบสงบนะครับ มีไฟส่องเข้ามาด้วยนะฮะ มีหมา เห่า มีหมาอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ อยู่ในโรงเรียนนะครับ เฝ้ายามช่วยนะครับ บรรยากาศก็ดูสงบร่มรื่นนะครับ คือ จะบอกว่า โรงเรียนนี้เคยเรียนสมัยก่อนนะครับ สมัยตอนเด็กๆเลยนะ เรียนมาตั้งแต่อาคาร นี้นะครับ อาคารนี้ยังไม่ปรับปรุงพัฒนาเลยนะ ตอนนั้นเป็นอาคาร2ชั้นนะครับ เป็นอาคารที่ จำได้ว่า ชั้นล่าง ไม่มีลูกกลอนล็อกนะฮะอันนี้ ด้านโน้นนะฮะ ด้านโน้นที่เห็นนะ จะไม่มี อาคารนี้นะครับ อาคารนี้จะยังไม่มีนะฮะอาคารอนุบาลตอนนั้นอนุบาลจะอยู่ตรงโน้นนะครับอยู่ตรงโน้นจะเป็นใต้ถุนอาคารโน้นและอาคารโน้นก็จะสอนป.4 5 ป.1 ถึงป.6 เป็นอาคารประถมนะครับ เป็นอาคารประถมซึ่งตอนนั้นนะฮะ เป็นอาคารที่ น่ากลัวมากนะคะ เป็นอาคารที่แบบว่า มันอยู่ใกล้วัดเนาะแล้วก็มีป่าไม้เยอะมากเลยนะครับก็มันก็เลยดูรู้สึกว่า มันน่ากลัวขนาดกลางวันยังน่ากลัวเลยห้องน้ำก็ยังไม่กล้าเข้านะครับห้องนั้นเป็นห้องอนุบาลนะครับ ส่วนอาคารอนุบาลเนี่ยที่อยู่ปัจจุบันนี้ไม่มีนะครับยังไม่สร้างเป็นป่านะครับเป็นป่ารกมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเดินไปทางนั้นเท่าไหร่เนาะแต่ตอนนี้ดูสิฮะสภาพ เปลี่ยนไปเยอะนะโรงเรียน ไม่น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนนะครับและอาคารหลังนี้นะครับก็แต่ก่อน อยู่คนเดียวก็กลัวแล้วนะครับแต่ตอนนี้ดูสิฮะสภาพเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ สภาพ มีแมงปอมาจับที่มือนะ แปลกมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ไปไหนเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ อัศจรรย์มากเลย ขณะที่เราถ่ายทำอยู่นี้นะครับมีแมงปอมาจับที่มือออกไปแล้วนะฮะ อาจจะมาทักทายเรานะครับ มาดูอาคารสถานที่ต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสนามฟุตบอลนะครับซึ่งแต่ก่อนสนามฟุตบอลก็ไม่ได้โล่ง เตียนอย่างนี้นะฮะ มันเป็น อะไรที่ เปลี่ยนไปเยอะนะครับ พัฒนาไปเยอะมากเลย โดยเฉพาะตรง หอประชุมนะครับหอประชุมนี้ก็แต่ก่อนเป็นหอประชุมที่ยังไม่เป็นมิดชิดนะครับด้านนู้นนะครับชี้ไปให้ดูนะครับ เนื่องจากมันมืดนะฮะก็เลยไม่เดินไปนะ ก็จะเป็นหอประชุมนั้นก็ <coughs> แต่ก่อน แต่แรกๆเลยฮะสมัยที่เรียนนะครับเป็นที่โล่งนะครับไม่มีอะไรเลย แล้วเขาก็เลยพัฒนาปรับปรุงมาเป็นหอประชุมที่แบบเปิดนะครับแบบเปิด ด้านหลังก็จะเป็นป่าไม้สักนะครับแล้วก็ ถัดจากหอประชุมก็จะเป็นบ้านพักภารโรงนะครับตอนนั้นมีหลังหนึ่ง ยังจำได้นะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำข้างๆ แต่ตอนนี้ไม่มีห้องน้ำแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีห้องบ้านภารโรงแล้วนะครับ ด้านหลัง แต่ก่อนจะเป็นโรงอาหารไม้นะครับ โรงอาหารที่เป็นไม้ โรงอาหารไม้นี่ก็เป็นแบบไม้เก่ามากเลยครับ แล้วมีต้นมะม่วงเยอะนะครับแล้วก็จะดูมืด แต่ตอนนี้ดูปรับเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับโรงอาหารด้านหลังนะครับ แล้วด้านหลังถัดจากด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำ สระน้ำนี้ก็มี เรื่องเล่าเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับสระน้ำนี้ แต่ว่าตอนนี้คือบรรยากาศมันไม่น่าจะเล่านะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะ ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนนี้อยู่บริเวณหน้าเสาธงนะครับก็ มาเล่าอะไรที่แบบวังเวงวังเวงนี้ก็ ไอคนเล่าก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าไม่มีเพื่อนเลยและอย่างไฟที่อยู่อาคารโน้นนะครับซึ่งเป็นอาคารใหม่นะครับก็กระพริบกระพริบอยู่ด้วยนะครับก็เราก็รู้สึกหวั่นๆวิตกวิตกด้วยนะ เรามาดูอาคารด้านนี้บ้างดีกว่านะเนื่องจากเป็นครูมาใหม่นะครับก็ ย้ายมาใหม่นะก็ไม่รู้ว่าอาคารนี้เขาเรียกว่าอยู่ชั้นปอะไรบ้างนะครับน่าจะป.3นะครับป.3ไม่น่าจะใช่เพราะว่าป.4 5 6แน่นอนเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับแต่ก่อนเป็นอาคารไม้นะครับอาคารไม้ ชั้นครึ่ง ทำไมถึงเรียกว่าชั้นครึ่งเพราะว่าข้างล่าง เป็นแบบว่าเป็นดินนะครับแต่ยกขึ้นสูงนิดนึงอ่ะเป็นอาคารชั้นเดียวแต่มันข้างล่างมันมีที่ลอด มุดได้นะก็เรียกว่าชั้นครึ่งมาแล้วกันเนาะเป็นอาคารไม้นะครับ นี่นั่นนี่นะครับที่ไฟส่องอยู่นี่ อันนี้ก็คือเป็นอาคารไม้นะครับแต่ก่อนนะ แล้วก็มีเรื่องเล่าอยู่นะครับมีต้นมะม่วงอยู่ข้างๆนะครับถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่เลย เป็นอาคารไม้เป็นอาคารเรียนแบบปูนนะครับเป็นชั้นเดียวก็จริงแต่เป็นแบบปูน ซึ่งมันก็เลยดูแบบธรรมดามาก เนาะ อันนี้ก็แต่ก่อนจะเป็น สหกรณ์นะครับเนี่ย ตอนนี้เรียกว่าสหกรณ์แต่ตอนนี้มันเป็นเปลี่ยนไปเป็นอะไรไม่รู้อะ ห้องเก็บของหรือเปล่าครับ น่าจะห้องเก็บของเนาะ ด้านหลังนี้นะครับโอ้โหแต่ก่อนเป็นสระน้ำนะครับเนี่ย ตรงมืดๆนี่นะ มันแบบ อะไรล่ะ อยู่คนเดียวเนาะ อยากเล่าเนาะแต่ว่าเล่า ไม่สะดวกเล่าเท่าไหร่เนาะ เราไปดูอาคารต่อไปดีกว่าเนาะ อาคารนี้สองหลังนี้นะครับ นี่ที่ชี้ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ที่มีไฟกระพริบนี่ แต่ก่อนไม่มีอาคารนี้นะครับ จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้จะเป็นทางลาดลงไปเหมือนน้ำไหลอะไหลลงไปตามทางเนี่ยเป็นทางโศกเนาะบ้านเขาเรียกว่าทางโศกทางหินแห่ ทางที่เป็นหินลงไป ตรงนี้นะครับ จำได้ว่าตรงนั้น ตอนนั้นเป็นอาคารไม้เนาะมันจะเป็นอาคารไม้ยาวไปอย่างเงี้ยครับยาวไปตามถนนตรงนี้เลย แต่ตอนนี้เขาปรับเป็นอาคารมัธยมแล้วก็อาคารประถมมันก็เลยดูแบบ ไม่น่ากลัวเนาะแต่ก่อนเป็นอาคารไม้นะครับ ตรงนี้ตรงมุมนี้เลย เป็นอาคารไม้ที่แบบว่าขลังมาก แล้วก็มีป่า <laughs> มีต้นไม้ใหญ่อะเขาเรียกว่าต้นมะม่วงใหญ่ต้นอะไรเงี้ย มันเยอะมันปกคลุมแบบดูทำให้ดูแบบน่ากลัวเนาะยิ่งมีอาคารไม้หลังนี้ด้วยอีกเนาะ อาคารไม้ที่ตอนนั้นเคยเป็นอาคารไม้นะครับ ตรงนี้เนาะ อยู่คู่ชิดกันเนาะด้านหลังจะไม่มีอะไรเลย จะเป็นบ้านพักที่แบบ ต้นมะม่วงต้นอะไรปกคลุมกันไปหมดเลย มันดู น่ากลัวเนาะ แต่ตอนนี้ก็ดู เดินไปไหนก็ไม่น่ากลัวแล้วนะเพราะว่า เนื่องจากมันแบบ เป็นอาคารไปหมดแล้วนะครับ มันก็ดูความ เจริญอะไรเยอะมากเลยนะ แต่ คนเราเนาะเคยอยู่กับมันมานาน เรียนก็เรียนจบที่นี่นะครับ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมม.3 เลยนะครับ มันก็เลยแบบ มีเรื่องให้เล่าเยอะนะครับ เราก็เจออะไรมาเยอะเนาะ เจอแบบ ที่เห็นกับตาด้วย แล้วก็เรื่องเล่ามาด้วยนะ มันก็อยู่กับเราตลอดนะครับ อาคารสถานที่มันเปลี่ยนไปยังไง แต่ความทรงจำที่เรามีอยู่มันก็ไม่เปลี่ยนเนาะ มันก็รู้สึกว่าถึงมันจะเปลี่ยนไปยังไง แต่ว่า ความทรงจำแล้วก็เรื่องเล่าที่มันอยู่ในใจเราก็ยังอยู่เยอะเลยนะ ถ้าเกิดมีกลุ่มสัก 4-5 คนอยู่นั่งอยู่ก็จะเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่า มันแบบ มันอยู่ติดอยู่ที่ปลายปากนี่แหละ <laughs> อยากเล่าให้ฟังนะอยากเล่าสู่ฟังเนาะต้นจานเนี่ยครับ แต่ก่อนมี3ต้นนะครับ มันไม่ใช่มีแค่ต้นนี้ต้นเดียวแล้วก็ดกมากนะครับ แต่ก่อนมันจะอยู่ตรงนี้ด้วย ถัดไปแล้วก็ต้นจานตอนเช้าๆนะครับ เด็กๆก็จะพักกันตอนช่วงมีดอกมีอะไรเงี้ยก็จะมาเป่าเล่นมากินน้ำหวานมันด้วยฮะ เนาะตรงนี้แหละ แล้วก็จะเป็นทางหินลงไป เวลาฝนตกมันก็จะน้ำจะไหลลงไปตรงโน้น นั่น อาคารไม้ตรงนี้ครับ ถัดจากอาคารไม้ตรงนี้ อาคารไม้ตรงนี้มันจะเป็น2ชั้นนะครับ แต่ชั้นล่างจะโล่ง เป็นดินเป็นดินทรายนะครับ ด้านล่างของอาคารไม้ตรงนี้แต่ก่อนนะครับ ตอนนี้เขารื้อไปแล้วก็ทำเป็นอาคาร ปูน2ปูนหลัง2หลังเนี่ยครับ ซึ่งมันก็เลยดูแบบไม่น่ากลัว แต่ก่อนเป็นอาคารไม้2 มันมีทางขึ้นสองข้างนะครับ เป็นไม้ทั้งหลังเลย แล้วถัดไปก็จะเป็นสนามวอลเลย์บอล สนามตะกร้อนะครับ แล้วก็มีทางเดินออกเข้าหมู่บ้าน แต่ทางเนี้ยที่จะเป็นสวนหย่อมนะ ตรงอาคารนี้ โอ้ย ระหว่างที่พูดอยู่ทำไมมีเสียงแทรกมา รู้สึกว่าไม่อยากเล่าเท่าไหร่แล้ว ขออนุญาตพักชมโฆษณา <laughs> สักครู่ แล้วกลับมาเล่าภาคต่อนะ ใครที่อยากฟังก็กดไลค์กดหัวใจแล้วก็ขอกันเข้ามาแล้วกันนะ แต่จะต่อไปก็จะเป็นคลิปเล่าแบบให้ดีกว่านี้เนาะ เพราะดูน้องหมาก็มานอนอยู่ตรงนี้อีก ดูอึมครึม อึมครึมยังไงไม่รู้ ขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห เสียงหมาก็เริ่มมาเห่ามาหอนกันแล้ว มันดูเป็นบรรยากาศได้เป็นใจมากเลยนะ โอ้โห ยังไงก็ฝากกดติดตามนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะ ในช่อง YouTube ของครูแพท Channel นะฮะ หรือว่าครูดีใกล้บ้านนะครับ เข้าไปฝากช่อง YouTube ด้วยนะฮะ ใครที่เดี๋ยวจะมีอัดคลิปให้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับโรงเรียนนะ ดูตอนแรกมากราบพระนะครับ ก็มีเสียงลมดังวืบๆๆเลยนะ โอเค จบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันนะครับ